ถึงแม้ว่าโจอีตัวเขาจะเป็นเพียงแค่ร่างวิญญาณที่ถูกล้อมรวมเข้ากับดาบในตอนนั้นเองเนื่องด้วยที่ความโกรธแค้นโกรธเคืองอยากที่จะแก้แค้นก็ทำให้พลังของเขาเพิ่มพูนขึ้นอย่างมากมหาศาลในการเข้าโจมตีกับทั้งโซคู่นี้ไปนะครับเป็นผลที่ทำให้การโจมตีถึงแม้ว่าจะโจมตีเข้าใส่โจอี้มาแต่ว่าโจอี้ก็ยังสามารถป้องกันการโจมตีได้หมดนะครับพยายามพุ่งเข้าไปในการโจมตีเพื่อจัดการฆ่าปิดฉากทิ้งจนทำให้ทั้งโสพวกนี้ก็รับรู้ได้เลยนะครับว่าตัวเขานั้นไม่สามารถต่อสู้อีกต่อไปได้ก็เลยได้ใช้โอกาสนี้ในการรีบเพ่นหนีออกไปจากที่นี่ไปนะครับก่อนที่ร่างของโจอี้รวมถึงร่างวิญญาณของดาบจะได้ล่วงโรยตกลงไปกับแม่นางชิงเออเหมือนกันนะครับจึงทำให้พระเอกในตอนนั้นเองที่ได้เห็นแบบนั้นนะครับตัวเขานั้นก็ต้องรีบใช้สมบัติเจดีย์ในการที่จะเก็บร่างของแม่นางชิงเออเอาไว้พร้อมกับร่างจิตวิญญาณดาบของโจอี้ไปเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าในอนาคตก็อาจจะมีส่วนช่วยให้เขานั้นรอดพ้นจากความตายได้เหมือนกันแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนั้นเองมันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับถึงแม้ว่าเราผู้แข็งแกร่งจะได้ออกไปจากที่นี้แล้วมันก็ยังมีกลุ่มคนจากนิกายต่างๆพวกเขาก็ได้ปรากฏตกมาล้อมรอบตัวเพกเอาไว้ซึ่งความแข็งแกร่งของพวกเขาแต่ละคนนั้นเรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งอยู่ในระดับขั้นตัดวิญญาณขั้นไปรวมถึงระดับตัดวิญญาณขั้นกลางเลยทีเดียวนะครับซึ่งพวกเขาก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกไปในตอนนี้พระเอกก็จะมีสมบัติอาวุธดาบวิญญาณเป็นจำนวนมากถ้าเกิดว่ายอมมอบให้แก่พวกเขาแล้วล่ะก็พวกเขาก็จะดูแลเป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับซึ่งก็เรียกง่ายๆก็คือว่ายอมเป็นพันธมิตรกับพระเอกถ้าเกิดว่าพระเอกยอมมอบดาบให้กับพวกเขาไปนะครับแต่ว่าในตอนนั้นเองมันก็ยังมีคนอีกกลุ่มนึงนะครับตัวเขาก็ไม่ได้คิดที่จะยอมพระเอกอยู่แล้วพระเอกเป็นเพียงแค่ความแข็งแกร่งระดับขั้นตัดวิญญาณขั้นต้นจะมาสามารถเอาชนะพวกเขาได้ยังไงกันในตอนนั้นเองตัวเขาก็ได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับแต่ว่าพระเอกก็ได้เปิดใช้รูปแบบอาณาเขตของเขาซึ่งเป็นอาณาเขตแห่งความเป็นและก็ความตายในการครอบคลุมบริเวณรอบๆนี้เอาไว้แม้แต่ทุกคนก็สามารถสัมผัสได้เลยนะครับว่าอาณาเขตนี้แข็งแกร่งมากพอสมควรแทบจะดึงจิตวิญญาณของพวกเขาออกจากร่างเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้ถึงแม้ว่าชายหนุ่มผู้นี้จะพยายามเข้าโจมตีพระเอกมาด้วยพลังขอบเขตจิตวิญญาณของเขาก็ตามนะครับแต่เนื่องด้วยที่ขอบเขตของพระเอกนั้นแข็งแกร่งกว่าสุดท้ายแล้วตัวเขาก็ถูกการโจมตีของพระเอกไปแม้แต่ร่างจิตวิญญาณของเขาก็ถูกพระเอกทำลายไปได้หมดเลยนะครับแต่ถึงแม้พระเอกจะสามารถจัดการกับอีกคนนึงไปได้นะครับมันก็ยังเหลืออีกคนเป็นจำนวนมากนับร้อยนับพันคนเลยก็ว่าได้ในตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้มาล้อมรอบพระเอกเอาไว้ถึงแม้ว่าเจ้านั้นจะแข็งแกร่งมากๆแต่จำนวนของพวกเรานะมันก็เยอะมากพอสมควรเจ้าไม่สามารถที่จะเอาชนะพวกเราได้หรอกทำได้เพียงแค่ยอมจำนนพวกเราเท่านั้นแต่ว่าในตอนนั้นเองก็จะมีจือหูนะครับตัวเขาก็ไม่ได้คิดที่จะปล่อยพระเอกทิ้งในตอนนั้นเองก็ลงเรือลำเดียวกันกับพระเอกแล้วนะครับก็จะยอมช่วยเหลือพระเอกอย่างเต็มที่ก็ตามถึงแม้วันวันนี้ตัวเขานั้นจะต้องตายไปเหมือนกัน ในตอนนั้นเองก็เลยทำให้พระเอกในตอนนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าเจ้าไม่อยากตายเจ้าจงรีบปรากฏตัวมาซะและในตอนนั้นเองคนคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวมานะครับตัวเขาก็คือท่านโซจากนิกายซากศพที่โจอีสั่งให้เป็นคนรับใช้ของพระเอกถ้าเกิดว่าพระเอกตายตัวเขาก็จะตายไปเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้มีทางเลือกอื่นใดนะครับสุดท้ายก็ต้องยอมปรากฏตัวมาเพื่อช่วยเหลือพระเอกอยู่ดีซึ่งตัวเขาก็ยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกไปถ้าเกิดวันหนึ่งพันปีนี้เจ้าปล่อยให้ข้าเป็นอิสระแล้วล่ะก็ข้าก็ยอมช่วยเหลือเจ้าในวันนี้เหมือนกันแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจเลยครับผมพระเอกก็ได้พูดสวนกลับไปว่าแต่ถ้าเกิดว่าในระยะเวลา หนึ่งพัน ปีนี้ตัวข้าได้ตายไปสุดท้ายแล้วเจ้าก็จะต้องตายไปเหมือนกันจึงทำให้ตัวเขาก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นนะครับสุดท้ายก็ต้องยอมเป็นผู้รับใช้ผู้ติดตามของพระเอกต่อไปเหมือนกันนะครับก่อนที่จะได้พุ่งเข้าโจมตีจัดการทุกคนที่อยู่ที่นี่ทิ้งไปนะฮะและหลังจากที่สามารถสังหารทุกคนทิ้งตัวเขาก็ได้มอบป้ายยกให้กับพระเอกถ้าเกิดว่าพระเอกมีอันตรายหรือว่าต้องการความช่วยเหลือจากเขาสามารถเรียกเขาได้ทุกเมื่อเหมือนกันนะครับในตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้ซึ่งหลังจากที่มุ่งเดินทางออกมาจากที่มิติแห่งนี้ได้นะครับพระเอกและก็จือหูทั้งสองก็ได้ขอตัวลาออกจากกันไปจือหูก็ได้ขอบคุณพระเอกที่พระเอกยอมไว้ชีวิตช่วยเหลือเขามาโดยตลอดและอีกสิ่งหนึ่งสิ่งที่พระเอกจัดการกับผีเสื้อแดงตัดแขนผีเสื้อแดงไปตัวเขาจะปกปิดตัวตนของพระเอกไม่ให้บุคคลภายนอกได้รับรู้เหมือนกันซึ่งในตอนนั้นเองทั้งสองก็ได้ขอตัวลาออกจากกันไปและหลังจากที่ทุกคนได้ออกมาจากโลกภายนอกนะครับซึ่งในตอนนี้ข่าวข่าวที่พระเอกนั้นตัดแขนผีเสื้อแดงไปก็ได้แพร่กระจายไปทั่วดินแดนนะครับหรือว่าทั่วดวงดาวซูซากุแห่งนี้ตามหาบุคคลที่มีนามว่าเซิ่งหนิวนะครับจึงทำให้คนที่ถูกส่งเข้าไปห้วงมิติแห่งนั้นนะครับเพื่อไปหาสมบัติอะไรต่างๆพวกเขาก็ถูกเรียกมารวมตัวกันเพื่อถามหาบุคคลที่มีนามว่าเซิ่งหนิวผู้นี้นะครับซึ่งแม้ว่าจือหูนั้นจะสามารถรับรู้ก็ตามนะครับตัวเขาเคยได้ให้คำมั่นสัญญากับพระเอกว่าจะไม่เปิดเผยตัวตนกับเอกทำเป็นเพียงแค่ไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนั้นเองจะมีร่างนกฟีนิกซ์ของใครบางคนได้ปรากฏออกมาและก็ได้พูดบอกกับเจ้าจักรพรรดิองค์นี้ไปว่าห้ามตามหาคนที่มีนามว่าเซิ่งหนิวอีกเป็นเด็ดขาดสุดท้ายแล้วตัวเขาก็ต้องยอมเชื่อฟังไปนะครับและภาพก็ตัดมาทางด้านศิษย์และก็อาจารย์สองคนทั้งสองที่ได้รับรู้ข้อความเกี่ยวกับเซิ่งหนิวที่สามารถโจมตีตัดแขนของพี่เสื้อแดงได้พวกเขาในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ชื่นชมก็ไม่สามารถรับรู้ได้เลยครับว่าเซิ่งหนิวคนนั้นเป็นใครมาจากไหน แต่ที่แน่ๆความแข็งแกร่งก็อาจจะอยู่ในระดับขั้นตัดวิญญาณขั้นปลายก็เป็นได้ เพราะการที่จะสามารถโจมตีผีเสื้อแดงได้แบบนั้น ก็เกรงว่าก็คงจะต้องแข็งแกร่งไม่น้อยไปกว่าระดับขั้นตัดวิญญาณขั้นปลายเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดว่าผีเสื้อแดงไม่มีอาวุธวิเศษแล้วล่ะก็ เกรงว่าผีเสื้อแดงก็อาจจะตายไปแล้ว ไม่สามารถกลับมาที่ดินแดนซูซาคุได้ในตอนนั้นนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ในตอนนั้นหลังจากที่พวกเขานั้นได้เดินทางไปเรื่อย มีร่างกายของชายคนหนึ่งได้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นทางด้านของพระเอกของเรา ที่มีฉายาว่าเซิงนิวนั่นเองนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะครับทุกคน อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง อี พี หน้าคลิปหน้าตอนล่าสุดมา รีบไปทุกคนได้ดูเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ